วันนี้เรามาอยู่กันที่ชาบูซูโม่จังหวัดราชบุรีครับร้านนี้ตั้งอยู่ใจกลางอำเภอเมืองเลยนะฮะเป็นร้านเกี่ยวกับชาบูนะครับเป็นบุฟเฟ่ชาบูเลยครับแล้วชาบูของเขาเนี่ยฮะทุกคนจะมีให้เลือกหลายน้ำมากๆครับที่ผมสั่งมาก็จะเป็นน้ำใสแล้วก็ชาบูน้ำดำไอตัวส่วนของน้ำดำเนี่ยจะบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับเวลาเราเอาเนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์ไปจุ่มเนี่ยนะครับแล้วเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะมีรสชาติของน้ำดำหวานๆกลมกล่อมเนี่ยแทรกเข้ามาด้วยทุกคนนะฮะก็จัดแจงประมาณนี้ครับมีคงมีไข่นะฮะมีเนื้อสัตว์ให้เลือกเนี่ยขอบอกเลยว่านะครับ เยอะมากเมนูและที่สำคัญนะครับไม่เคยพบเคยเจอเลยฮะก็คือมันจะสดนะฮะปกติผมไปร้านบุฟเฟ่ต์ผมจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าด้วยเนื้อสัตว์ที่เขาให้มันจะไม่ค่อยสดแต่ทีเนี้ยการันตีเลยสดสะอาดอร่อยเนี่ยเห็นป่ะในคลิปจะเป็นเนื้อใบพายทุกคนเป็นเนื้อวัวนะ บอกเลยว่าฟินนะครับจิ้มกับวาซาบิแบบเนี้ย เข้าท่าเข้าท่าแล้วก็จะมีน้ำไว้บริการเห็นไหมสะอาดไหมทุกคน แบบ ชอบมากอ่ะมีติ่มซำด้วยเห็นป่ะ